อันนี้
ร้องกันเลย
ปิดไฟก่อนปิดไฟเลย เออเขาก็ออก ไปกลัวมัน
อิสระปิดไฟ
มันอยู่
ไปปิดไฟ ปิด
ปิดไฟ
สุนัขที่แต่ลืมวางเนาะ สุนัขก็จะห้องสิ ไฟก็บอกปิดก็
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday
เออ to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ดูสภาพกู
รวยๆเด้อ
สวยเป๊ะเวอร์อลังการ
Thank you มากขอบคุณค่ะปันปัน
โอ้
ขอให้ พรที่ให้แม่มาก็ให้ย้อนคืนกลับไปให้ปันปันหมดเลย แล้วก็ขอให้มีแฟนคลับรักแฟนคลับหลงเมตตาหนูเยอะๆนะลูกนะ
เวอร์มาก
แล้วก็สามสาว Powerpuff Girl บลูเบอรี่
ขอให้ผมโดกหน่อย
อะไรนะคะ อะไรนะคะแม่
ขอให้ผมโดกหน่อย
ขอบคุณลูกๆทั้งสามคนมากๆนะจ๊ะ
ใครตด
เวอร์หมึกอ่ะขอบคุณลูกสาว นี่นางงามไทยบ้าน เอ ทู บี เนี่ยลูก
มีของขวัญให้ด้วย
อะไรอ่ะ
มีของขวัญของสาว เวอร์มาก ขอบคุณค่ะ
ทุ่มเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณปันปันนะคะ
มีสะพ้ายด้วย
Happy
birthday to you
มากินเดิมเออเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวโทรหา มีแต่ไทยเฮ้านี่แหละ มีแต่ไทยเฮ้า
อันนี้ไปแม่
มีแต่ไทยเฮ้า ซื้อก็ได้เด้อมือจะหยิบเด้อโทรหา ก็มีแต่พวกนี้แหละ ขนม
จะหายหน่อย
ขนมต่างๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลย
อ่าแม่แม่ไปเดี๋ยวมันจะเกิดเขาถ่ายอยู่
ขอบคุณหลาย
Happy birthday ครูเอนะคะ
เออ
รู้ว่าตื่นแล้วนกออกมาเลย เพิ่งตื่น แล้วก็มากลัวหลับก่อนอ้อที่ไหนยังไม่หลับหรอก
แม่สามนาทีเอง
ค่ะ
เมื่อนี้ก็เดี๋ยวให้ซาร่าบอกตอน
จีต้า
เราสั่งน้ำแม่กุ้งแล้วก็เดี๋ยวตังไปซื้อน้ำแข็งไว้เพราะแม่ต้องทำกับข้าวอยู่นี่ไงจะให้ซอนจัดการได้เท่านั้น
ก่อนนางเอกเออเออ
เพราะแม่ไม่ได้เข้ามางานเราแม่ต้องทำนู่นจะได้ไม่วุ่นวายกัน ซื้อผักซื้ออะไร
โอ้ย
เนี่ย
แต่มันถ่ายไก่เนาะหนาทั้งพี่จ้า หนาทั้งใจจ้า
ไปเลย
ตัวใหญ่เถอะวะ
กวนบักคักเลยอะ
น้นฝากคนนึงไปด้วยพี่ปัน ใส่หมูไป
อ่ะต่อจ้ะ ต่อก่อนนะไปคิวเลย
จ้าแม่
แล้วค่อยคว่ำของ
Happy birthday to you
อร่อยอ่ะ
อร่อยอ่ะ
เบิร์ดแล้วไปกรอบเบิร์ดแล้วอีโนกินมาแล้ว
อ้ำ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 
ก็กินแล้ววันเกิดกูกับนั่นแหละ จำไม่ได้
โอ้ยสูง การแสดงเขาเลยบ่มีเนาะ ฝากดู
พักก่อน
พี่ชักชวนแบบนี้เลย
ไปไป
ไม่มีอ้อมค้อมนะครับไม่มีการซื้อตัว
มาเนี่ยมันเขาก็มัว
เอาจังไหนเอาให้ไปเป็นนางเอกตัว
ทุกคนไม่เจอกันนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าเพิ่งเรากินเขาเบิด เบิดแล้วอีหลีหมอเหลือสามตอนเธอกินหนักเถอะเธอเหลือตัวเขา ดูสิ ในขณะที่คนอื่นหยุดงานแต่คนนี้ไม่หยุดค่ะ ขยันทำนั่นทำนี่มาเลิกบ้าแล้ว คนขยันเนาะ
เอาวงสองสละ
อุ้ยไว้เจอกันนะคะพรุ่งนี้เจอกัน นั่น บักม่วงเหรอเด้อบัดนี้ของข้าวหรือของหวานเด้อข้างนี้
ข้าวเหนียวเสีย
ไปเออ
แบ็คกันเด้อ
กิน อิ่มไป อิ่ม
นี่ค่ะ
เมืองทองคนนังอย่างเดินหนาตาเหลือหรอเขาไม่ได้หิวกินเขาวกินอย่างแต่ของกินเจอสิเบิร์ดแล้ว
ปลาหมึกเหม็น
ขอบคุณทีมน้องๆสามคนนะที่มาซอยสร้างความสุขสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับครูเอนะคะ
ปลาอ้วน
อะไรนะ
ปลาอ้วน
หรือพี่กิฟต์เหรอ
ไอ้กิฟ
อื่นเจอกัน มั้ง
ไอ้กิฟต์สันเพิ่นว่า อันไลฟ์สดอะไรเนาะ ปลาหมึกคือเหม็นดีแท้เธอ
อืม นี่ล่ะเขาจะเอิ้นว่าปลาฮื้อเขาบ่ได้เอิ้นปลาหมึกปลาอีฮื้อ
ของเหม็นกินดี
เอ้าของซ่อมบ่นี่
ไอ้ห้องไหว้พระค่ะ
อ๋อเหรอ
ห้องพระ
อ๋อก็ให้โซ่ให้แสงแท้อะ ดูดีมากเลยห้องพระเนาะดีดีดี
เออ อบอ่าง
อ๋อ
Happy
ยังบ่จบอีกอยู่
เออเอามาไปจากเพื่อนเพื่อน
ห้องไผ่
ปลานิน จะบ่มีแนวกินข้าวมื้ออื่น
ตอนนี้ทีมงานก็ยังไม่กลับนะคะทุกคน เพิ่นอยู่นี่เพิ่นอยู่นี่จนฮอดปิดวงเลยบ่แม่นบ่
แอน
อื
แต่รถบัสกลับแล้วบางส่วน
ม เออ มาเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาอันนี้ไปด้วย เนี่ย
เวอร์มาก เวอร์
เฮ็ดหยังล่ะเว้ย
ยาเวอร์เฮียงหมาหย่ำปลาหมึกอย่างเด้อ
โอ๊ยทั้งเอี่ยมทั้งตด เอาเอาเค้กไปให้เบิด ถุงนั้นเอาไปให้เบิด เอาเธอลืมว่าฉันสิไปส่งเธออยู่เนาะ ไปขึ้นไปแม่รถอะ อืม
อืมอืม อ้วน เอาไปยัง
เอาไว้มืออื่นเราได้ซื้อลงมา ที่เมื่อจะไปกิน
หรือว่าจะกิน
พรุ่งนี้เจอกันนะเดี๋ยวซื้อของมาฝาก เอาให้นั่งกินไปกิน
ลงมามันขึ้นไปยังเขาจะกลับบ้าน โอ้ย
ไป ใช้เค้กกับเบิร์ดละบอ
นั่นเด้อกินกับบีบีน่ะ
น้องบีบี บายบาย <laughs> ยำเทียนล่ะ
บ๊ายบายเจอกันไปเอาขาขึ้นไปปิดแล้ว
แต่พรุ่งนี้โอ้ย พรุ่งนี้จะกินเรียงนะคะ
เออ โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ปันต้องลาไปแล้วขอบคุณสำหรับทุกการติดตามหมุนไม้กันนิดนึงไม่ได้ไปรับไปส่วนนะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดครูเอเพราะว่าไม่ได้ทำมานานละ ปีก่อนเขาเห็นปะฮึเขาก็ลืม แต่ว่าก็อยากเซอร์ไพรส์เนาะทีมเบื้องหลังเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ครูเอค่ะ ขอให้ครูเอสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ เป็นที่พึ่งให้กับน้องๆลูกๆในวงนะคะ เป็นเสาหลักเป็นครูบาอาจารย์ให้พวกเราได้ปรึกษาได้ฮักได้แพงกันยาวนานต่อไปนะคะโอ้ยบอกคือจังเราสิหนีไปใจว่าแม่นเจ้าของบ่เฮ้ยจังไดอ่ะค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ